สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง <coughs> แม่ครัวพารวยสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <coughs> วันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะวิ่งล่างเก้ากับศูนย์เพิ่นจับเป็นชุดมาให้แม่ครัว แม่ครัวก็เลยลงตูจับชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวลงโตจับชุด แล้วที่นี่ ชุด หน่วยลางของเพิ่นเนี่ยแม่ครัวบ่ได้เอาลงเพิ่นโทรมาต่อว่าแม่ครัวอยู่อ้าขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพิ่นโทรมาต่อว่าแม่ครัวอยู่อันคือบ่เอาชุดหน่วยลางลงให้ชุดมันถือเพิ่นบางสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอานี่ค่ะ แม่ครัวเอาเอาแต่ อันชุดจับโตมาลงให้เพิ่นเนาะค่ะสำหรับลุงใหญ่ไทยสกลกับขอโทษขออภัยเนาะค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน หลักฐานงวดที่ผ่านมาสี่เจ็ดแปด สำหรับหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับหน่วยล่างนี่เด้อค่ะนี่เด้อ หน่วยล่าง อ่ะ เข้ามาเท่าไหร่งวดค่ะพี่น้องอ่ะแม่ขั้วเบิงแต่ว่าตัวนี้สามศูนย์ออก ศูนย์สามออกสามศูนย์ผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับหน่วยล่างเบิงเอาเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> หกเก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าหกสองสามออกสามศูนย์สองหกห้าออกหนึ่งหก อ่าเก้าสองหกออกหกสอง เจ็ดศูนย์หนึ่งออกหนึ่งหนึ่ง สามเจ็ดหกออกหกเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งออกเก้าหนึ่ง หกเก้าศูนย์ออกสี่หกสามหกเจ็ดออกหกหกพี่น้องอาแม่ขั้วไรเบิงย้อนหลังเด้อค่ะเด้อ เบิงเด้อค่ะสี่เจ็ดแปดออกสี่สี่เก้าสามสองออก หกสาม ศูนย์สามสี่ออกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งออกเก้าหนึ่งสองแปดสองห้าหกออกแปดห้าเก้าสองสามออกแปดเก้าอ่ะแม่ขั้วไรให้เบิงย้อนหลังเด้อค่ะ สูตรเพิ่นเด้อค่ะสิเดินยาวปันไดของลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิงไปสะก่อนแม่ขั้วจะไล่ให้เบิงเนาะค่ะ เก้าสองสามออกแปดเก้า แปดหนึ่งสองออกหกหนึ่ง ห้าแปดเก้าออกศูนย์เก้า ศูนย์สามสี่ออกสี่สาม ห้าแปดเก้าออกเก้า ออก เจ็ดเก้าบ่ออกเก้าเก้า เจ็ด ออกเจ็ดเก้าพี่น้องโอ้ยเลขเจ็ดแม่ครัวกับเบิงยาก อันนี้สูตรลักหน่วยแท้พี่น้อง สูตรลักหน่วยแท้พี่น้องเด้อเบิงเบิงค่ะเบิงสูตรลักหน่วยแท้ มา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 ได้จากงวด งวดที่หนึ่งมาผิดงวดที่ สามศูนย์ แต่ว่าเลขออก ศูนย์สามพี่น้องนี่เลขออกศูนย์สามแต่ว่ามาผิดแต่ว่าเขาอยู่แต่ว่าหังมาเป็นหลักสิบเด้อพี่น้อง นอกนั้นจะมาที่หลักหน่วยเบิดเบิงเด้อค่ะ ของลุงใหญ่ไทยสกลโอ้แน่นอนค่ะแน่นอนเข้ามาจากงวดที่เพิ่นเพิ่นอ่าเฮ็ดให้แม่ครัวเบิงเด้อค่ะนี่ เข้ามาจากงวดยี่สิบงวดผิดงวดหนึ่งพี่น้อง นี่งวดเมื่อกี้นี่ออกเจ็ดแปด เพิ่น เพิ่นก็เลยโทรมาหาแม่ครัวเป็นหยังคือบ่เอาสูตรลักหน่วยล่างลงให้น้ำแนวสัตว์อ้าขอโทษขออภัยเด้อสำหรับลุงใหญ่ไทยสกล อ่ะแม่ครัวขอแจ้โตเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ลงให้ลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะเป็น ชุดล่างของเพิ่นเด้อค่ะบาดนี้เด้อ หลักหน่วยล่าง นี่ค่ะ หลักฐานเพิ่นเฮ็ดเบิงมาให้ต่องวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วสี่เจ็ดแปด อ่าที่แม่ครัวให้พี่น้องเบิงที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะค่ะ รอบนี้มาแล้วลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ หลักหน่วยของแท้มาแล้วบันเฮาได้หลักสิบแล้วเหลือยังคงเหลือหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ามาเบิงแนวทางนำกันของลุงใหญ่ไทยสกลชุดนี้ผิดเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะขอโทษขออภัยที่ลงที่ลงชุดผิดเนาะค่ะสำหรับลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะ อ้าวขอแจ้งข่าวเซียนโอเลขเด็ดแม่ขั้วเขียนผิดอีกแล้วแม่ข้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นแม่ข้ออีกแล้ว เอาแม่ครัวเฮ็ดงานหลายประเภทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเฮาบ่เบิ่งดอกเดียนมันเฮาเบิ่งอันวันที่หนึ่งเมฆข้อกะยาหัวมันเถาะเฮาเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวใดสิเข้าสิเดินเอาก็ยอมรับว่าเขียนผิดขอโทษค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะสำหรับแม่ครัวบ้าๆบ่องๆอีหลีตัวละ <laughs> โอ้ย แม่ครัวก็เป็นบ้าเนาะพี่น้องเนาะเอาแจ้ข่าวให้เด้อละค่ะสำหรับเซียนโอไม่ใช่เมเมเมคอเด้อเป็น เมยอแล้วเด้อค่ะเด้อเซียนโอเลขเด็ดอ่า อ่าเซียนโอเลขเด็ดเพราะว่างวดนี้เฮ็ดผิดสอง สองสองคลิปแล้วพี่น้องเมข้อในสองคลิปแล้วอ่ะแก้ข่าวให้แล้วสำหรับ อ่าเซียนโอเลขเด็ดเนาะเอาบานนี่ห้ามาตามลุงไงไทยสกลน้ำกันเนาะค่ะเนาะ คันเขามาบาทนี่สิเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องสำหรับหลักหน่วยล่างเอาหลักสิบเฮาก็ได้มาแม่นๆแล้ว มีหมองเบิงแล้วหลักสิบเข้าได้มาแม่นๆแล้วยังคงเหลืออยู่ที่หลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเอาเมข้อก่อนเมย่อก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันสิผิดอีก เอา แม่ครัวสิเขียนผิดอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัว คือสิได้ตามหลักสิบล่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วหลักสิบล่าง สามสิบหก สามสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดแล้วเอา บาทนี้ เด่นล่าง เอา สิว่าจังไดเนาะ เด่นหลักหน่วยล่าง เอา บ่ว่า บ่ว่าวิ่งเพราะว่ามันเป็นแนวทางสามโตคือกันกับ อ่า แนวทางสามโตคือกันกับหลักสิบล่างพี่น้องเฮาบอกเฮาบ่ว่าวิ่งเฮาว่าเด่นมามันติดมาแล้ว ลิงเอาเด่นหน่วยล่าง อ่ามาบานนี้ มีรุ่นพี่น้องเฮาบัดนี้ มีรุ่นบานนี้ อ่าหลายๆคนจะเห็นหลักสิบไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลายๆคนเห็นหลักสิบไปแล้วสำหรับ สำหรับ <coughs> ช่องแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ อ่ะลุงใหญ่ แม่ครัวลง ยี่สิบ ยี่สิบงวดงวดที่ผ่านมา ยี่สิบงวด ยังยี่สิบงวดหลุดงวดหนึ่งอ่ะว่ามันหลุดมาที่หลักสิบ ยี่สิบงวด หลุดหนึ่งงวด ตัวหนังสือหน่อยลงเด้อพี่น้อง ตัวหนังสือหน่อยลงหน่อยลงบ่บ่บ่พอแล้วพี่น้อง <laughs> อุ้ยกาบ่ถึกเด้ เอายามัน หูแต่ว่าเฮาเบิ่งออกอะ ยี่สิบงวดหลุดงวดหนึ่ง หลุดไปหนึ่งงวด หลุดงวดหนึ่ง อ่า ยี่ยี่สิบงวดหลุดงวดหนึ่งเอาตัวนี้บ่เอาก็ได้เด้ล่ะ เพราะว่าหลุดหลุดไปแล้วงวดหนึ่ง บ่เป็นหยัง เพราะว่าหลุดไปแล้วงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่สวยเว้ยตัวหนังสือบ่งาม เอาซั่น คันบ่สกปรกก็บ่แม่นแม่ครัวอีกล่ะโอ้ยประเทศประไทย อืม อ่ะ เด่นหน่วยล่างยี่สิบงวดหลุดงวดหนึ่งอะเด่นมากตัวใด เอ้าเป็นบ้าบ่จังสิเอาเลขโอ้ จังสิเอา ปากกาแดง สาม หก เจ็ด สาดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องโอ้ เอาเบิ่งอีกพี่น้องเฮาย้อนหลัง เพราะว่า เอฟ ซี มักจะถามเนาะค่ะเนาะ มักจะถามมาว่า อ่า มีคลิปย้อนหลังบ่ มีอ่านสูตรย้อนหลังบ่ค่ะอาเบิ่งค่ะพี่น้องอ่ะ เบิ่งมาแม่ครัวให้เบิ่งว่ามันจักงวดจัง นี่รุดงวดเดียวแม่พี่น้องรุดกับบ่แม่นรุดเด้ อันสามศูนย์นี่ รุดกับบ่แม่นรุดเพิ่นเฮ็ดกากบาทไว้อยู่นี่ค่ะพี่น้อง มันมาอยู่หลักสิบค่ะพี่น้อง อยู่หลักสิบ เอา เบิ่งค่ะเบิ่งแม่ครัวให้เบิ่งย้อนหลังว่า จะเข้ามาจากงวดจากงวดสำหรับสูตรล่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรล่างอ่ะของลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะพี่น้องอ่ะเบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ครัวอะไรให้เบิ่ง นี่ค่ะ งวดที่แล้วสี่เจ็ดแปดขอโทษขออภัยแม่ครัวบ่ได้ลงเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวจับลงตั้งแต่ชุดเพิ่นที่จับคู่มาให้แต่ว่าหลักหน่วยหลักสิบขอโทษขออภัยบ่ได้ลงให้เด้อค่ะอย่าไปว่าหลักหลักสิบมีหลักหน่วย หลักหน่วยอย่างเดียวยี่สิบงวดหลุดงวดหนึ่งเอา พี่น้อง พี่น้อง พ่อสิจับออกบ่ค่ะว่า พี่น้องพ่อสิจับออกบ่ว่า หลักสิบของ แม่ครัวลงไปนั่น ศูนย์เจ็ดเก้านั่น เขามาจากงวดแล้วที่แม่ครัวลงไปให้อ่าผู้ใดตามช่องแม่ครัวเนาะสิได้รู้ว่า ตั้งแต่แม่ครัวเปิดช่องนี่แม่ครัวเอามาลงทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับอ่าเลขหลักสิบนี่สามตัวมาตัวนี่ รอบนี้แม่ครัวลงไปแล้วแต่ว่าให้มาเทียบเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้เด้อ เอาของลุงใหญ่ไทยสกลนี่ มาเป็นที่หลักหน่วยเด้อค่ะอ่าแม่ครัวเขียนไว้ให้แล้วนั่นค่ะพี่น้อง เด่นหน่วยล่างยี่สิบงวดหลุดงวดหนึ่งอ่า หนึ่งเมษายนอยู่บัดนี้ อ้าวของหกเจ็ดลุงใหญ่ไทยสกล อ่ะ หลักฐานใดเบิงน้ำกันสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเอาไปพิจารณาใส่กันเด้อค่ะระวังหลักหน่วยที่แม่ครัวลงไป หลักเออหลักสิบที่แม่ครัวลงไปหลักสิบล่างอันนี้หลักหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องพ่อสิจับออกเดี๋ยวค่ะจับบ่ได้ รอสรุปคลิปแม่ครัวจับให้ท่านที่มือนั่นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา จบคลิปค่ะพี่น้องโดนแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิมันใส่ว่าคือเว้าเหย้าแท้แม่ครัว ขออภัยค่ะพี่น้อง หานังเทียกะติดลมอยากเว้าเหย้าจักหน่อยเนาะค่ะเอา คลิปนี้ให้พี่น้องพิจารณาก่อนเด้อทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะถ้าแนวทางไปทางถือเฮาก็ถือเนาะค่ะ อ่าแนวทางไปทางลบเฮาก็ลบอ่า ขอให้พี่น้องโชคดีกับหลักหน่วยล่างของลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ